โรงงานน้ำตาลสหเรืองแจ้งตีเบอร์รถร่วมปี 64/65 และตีเบอร์รถตัดอ้อยฟรี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวซนกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็แจ้งพี่น้องที่มีรถบรรทุก อ้อยนะครับสำหรับในปีนี้ก็เริ่มเข้าสู่ ฤดูกาลแล้วนะครับนับวันก็เหลืออีกไม่เกิน60วันนะครับก็จะเข้าสู่ฤดูกาลเปิดหีบอ้อยอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนธันวาคม 2564 ดังนั้นทางโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับ จึงประกาศ แจ้ง ให้พี่น้องที่มีรถบรรทุกนะครับรับทราบและพี่น้องชาวไร่อ้อยสหเรืองทุกท่านนะครับที่มีรถตัดอ้อย เข้าร่วมโครงการตีเบอร์รถร่วมของ โรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับซึ่งประกาศจากบริษัทสหเรืองจำกัด นั้นแจ้งราคาเบอร์รถร่วมบรรทุกอ้อยชั่วคราว นะครับ ซึ่ง การตีเบอร์รถร่วม นั้นมีทุกปีก่อนจะทำการ เปิดหีบอ้อยนะครับเพื่อจะได้บรรทุกอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาล นั่นเองนะครับซึ่งตีเบอร์รถร่วมบรรทุกอ้อย เบอร์รถชั่วคราวปี 2564/65 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่ง รายละเอียด นั้นที่จะต้องนำไปนะครับพี่น้องรถบรรทุกนะครับก็1สำเนาบัตร ประจำตัวประชาชน1แผ่นนะครับสำเนาธนาคารกรุงศรี สาขามุกดาหารจำนวน1แผ่น สำเนาคู่มือรถจำนวน1แผ่นนะครับ ซึ่ง ราคา เบอร์รถร่วมชั่วคราวนะครับรถบรรทุก4ล้อนะครับราคา500บาท รถบรรทุก6ล้อไม่เกิน125แรงม้านะครับ500บาท รถบรรทุก6ล้อ125แรงม้าขึ้นไปนะครับ700บาทนะครับรถบรรทุก10ล้อ 1,000 บาทนะครับรถบรรทุก10ล้อพ่วง 1,500 บาทนะครับคือราคาที่จะตีเบอร์รถร่วม ชั่วคราวกับโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับ และยังมีการ แจ้งให้ชาวไร่ที่มีรถตัดอ้อย ที่สนใจที่จะเข้าร่วม โครงการตีเบอร์รถตัดอ้อยกับทางบริษัท ให้ยื่นเอกสารเข้าร่วมโครงการ ได้ที่อาคารสำนักงานชั้น1ช่อง 14 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ ทั้งรถบรรทุก และ รถตัดอ้อยนะครับ ยื่นเอกสารได้ที่สำนักงาน ชั้นที่ 1 ช่องที่ 14 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งพี่น้องที่มีรถตัดอ้อยที่เข้าร่วมโครงการนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ในการตีเบอร์รถตัดอ้อยนะครับ ก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจำนวน 1 แผ่น สำเนาบัญชีธนาคารกรุงเทพจำนวน 1 แผ่นนะครับ หมายเหตุนะครับ บัญชีธนาคารกรุงเทพเฉพาะสาขาในเขตจังหวัดมุกดาหารเท่านั้นนะครับ สาขาอื่นไม่ได้นะครับสำหรับ บัญชีธนาคารกรุงเทพของพี่น้อง รถตัดอ้อยนะครับ ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ ซึ่ง พิเศษนะครับในปีการผลิต 2564/65 บริษัทจะทำการ เปิดตีเบอร์รถตัดอ้อยให้กับ พี่น้องชาวไร่อ้อยที่สนใจร่วมโครงการ โดยไม่มี ค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นฟรีนะครับสำหรับรถตัดอ้อยนั้นตีเบอร์ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับสำหรับพี่น้องที่มีรถตัดอ้อย พี่น้องสหเรืองทุกท่านนะครับ ที่มีรถตัดอ้อยที่จะเข้าร่วมโครงการกับโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับสำหรับรถบรรทุกนั้นมีค่าใช้จ่ายนะครับ ตามที่แจ้งไว้อย่าลืมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม